สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวปิดผมบางของทางร้าน VERYWIGS นะคะ เป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะจะเป็นหนังศีรษะเสมือนจริงบริเวณแสกนะคะ แสกก็คือบริเวณนี้หนังศีรษะเสมือนจริงตามในกล้องวิดีโอนะคะ เป็นงานทอ SILK นะคะ ก็คือบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณแสกเดี๋ยวแม่ค้าจะมาบอกตัวขนาดพื้นงานก่อนนะคะ พื้นงานวงกว้างของเขานะคะ ก็จากความลึกอยู่ที่ ห้า นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ ห้า นิ้ว ส่วนพื้นงานบริเวณแสกนะคะ ที่เป็นหนังศีรษะเสมือนจริงบริเวณนี้นะ ที่เป็นสีขาว ไม่ไม่ขาวมากแต่เป็นจะสีสว่างกว่าตัวบริเวณด้านนอกนะคะ บริเวณแสกนะคะ ความลึกอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ค่ะ ความยาวเส้นผมนะคะ วัดจากกลางศีรษะยาวลงมาจนถึงปลายสไลด์นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะตัวนี้มาพร้อมกับกิฟทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ถ้าใครอยากจะลดลดหรือว่าเพิ่มก็สามารถเย็บหรือว่าเลาะเพิ่มเติมอะไรได้เลยนะคะ ก็เปิดกิฟออกมาให้หมดแบบนี้นะคะ แล้วก็วางตรงบริเวณที่เรามีปัญหา เราจะรู้ได้ไงว่าบริเวณที่เรามีปัญหาแบบขนาดประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ใช้สายวัดนะคะ ในการวัดเอาว่าเรามีปัญหาบริเวณเท่ากับพื้นงานที่แม่ค้าได้ระบุหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะแล้วก็ติดลงไปเลยค่ะ ติดให้แน่นๆนะคะ เวลาเราติดแน่นๆทำให้มันตึงๆอ่ะ มันจะทำให้ชิ้นงานดูเรียบสวยแล้วก็ไม่พองนะคะ อันนี้แม่ค้าติดสูงไปนิดนึงเนาะแม่ค้าขอขอแก้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็พูดเรื่องนี้ด้วยเลยละกัน ก็คือเราสามารถที่จะเลือกระดับในการติดก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่อยากจะติดสูงมาก หรือว่าถ้าใครชอบแบบเมื่อกี้ก็ติดแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครแบบไม่อยากติดสูงมาก อยากให้แบบว่ามาปิดเอ่อ เขาเรียกอะไรหน้าผากแบบว่าหน้าผากนิดนึงนะแล้วก็ดันลงมาแล้วก็ปิด ปิดลงมาลงมาเหมือนที่แม่ค้าปิดใหม่ตอนนี้นะคะนี่ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่าประมาณนี้น่าจะแบบว่าค่อนข้างที่จะโอเคกับ แม่ค้าแล้วประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเซ็ตผมนะคะ ที่แม่ค้าใช้เป็นประจำก็คือ จะเป็นหวีสับหวีวิกโดยเฉพาะนะคะ เพราะมันง่ายต่อการใช้วิกทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นวิกเส้นไหมเกาหลี หรือว่าเป็นวิกผมแท้คือจะใช้ตัวนี้หมดแฮร์พีชหรือว่าจะเป็นที่ปิดผมบางที่แม่ค้าใช้อยู่นะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาหนีบให้ดูนะคะ เครื่องหนีบที่แม่ค้าใช้นะคะ ก็แม่ค้าเปิดไฟแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดความร้อนแล้วเรียบร้อยแม่ค้าแนะนำว่าถ้าเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาหนีบจะไม่มีปัญหานะคะ จะไม่ละลายไม่ขาดร่วงนะคะ มันไม่ใช่ไหมนะคะ เป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนีบเซ็ตไดทำได้ทุกอย่างเหมือนกับเป็นผมของเราเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครติดการหนีบการแบบว่าม้วนผมการเซ็ตผมไดผมก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่แบบว่าสะดวกมากๆเลยนะ เพราะว่าเราก็ดูแลเขาเหมือนกับว่ามันเป็นเป็นผมจริงๆของเราเลยประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหนังศีรษะก่อนไปนะคะ นี่ก็เป็นหนังศีรษะเสมือนจริงในบริเวณแสกนะคะ แสกนี้ นี่ค่ะ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อ VERYWIGS มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ